สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mr.Comment Station นะครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆนำมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอคอมเมนต์ของชาวต่างชาติและก็ชาวเกาหลีนะครับว่าเขาคิดเห็นกันอย่างไร หลังจากได้ดูวิดีโอคลิปลิซ่าแบล็คพิงค์พูดภาษาอังกฤษ ในคลิปดังกล่าวมีชื่อว่าลิซ่าแบล็คพิงค์คุณพูดภาษาอังกฤษได้ดีหรือไม่ ซึ่งในคลิปนี้ได้กล่าวถึงลิซ่านะครับว่าลิซ่าจาก blackpink เป็นศิลปิน K-POP ที่มีผู้ติดตามมากที่สุดใน Instagram เธอมีผู้ติดตามมากกว่า 40 ล้านคน ซึ่งคิดเป็นประมาณ 4 ใน 5 ของประชากรเกาหลีทั้งหมด เธอยังสามารถพูดได้ 4 ภาษาได้แก่ ภาษาไทย เกาหลี อังกฤษ และก็ญี่ปุ่น ในคลิปจะเป็นการสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษของลิซ่าที่ได้ไปร่วมงานในรายการต่างๆ ซึ่งภายในคลิปนี้ก็จะมีผู้คนเข้ามาคอมเมนต์มากมาย เกี่ยวกับการพูดภาษาอังกฤษของลิซ่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนเกาหลีเอง หรือชาวต่างชาติประเทศอื่นๆ เดี๋ยวเรามาดูความคิดเห็นบางส่วนกันนะครับ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง ลองไปฟังกันเลยครับ คอมเมนต์ชาวต่างชาติคนแรกได้บอกไว้ว่า ลิซ่าจำไว้ คุณเป็นที่รักของใครหลายๆคน เพียงแค่มั่นใจที่จะแสดงความรู้สึกของคุณ อย่าอวดตัวเอง ภาษาอังกฤษของคุณสมบูรณ์แบบมาก คอมเมนต์ถัดมาได้บอกว่า บุคลิกของลิซ่าโดดเด่นจริงๆ และเธอสวย และมีความสามารถมาก ฉันรักรอยยิ้มของเธอ คอมเมนต์ถัดมาได้บอกว่า เธอเป็นอัจฉริยะ การเต้น การแรป การร้องเพลงของเธอ เธอมีบุคลิกที่ยอดเยี่ยมสวยงาม เธอมีทุกอย่าง รักนะ ลิซ่า คอมเมนต์ถัดมาได้บอกว่า ตอนนี้ฉันรู้สึกฟังแล้วสบายหู กับสำเนียงภาษาอังกฤษของลิซ่ามากขึ้นนะ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า เธอคือเหตุผลที่ทำให้ฉันกลายเป็นเคป๊อป แต่ฉันก็ภูมิใจในตัวเธอเสมอมา มีผู้คนนับล้านที่มาสนใจเคป๊อปหลังจากได้เห็นการแสดงสดของเธอ เธอเป็นเด็กสาวที่มีความสามารถที่ขยันขันแข็งและใจดี คอมเมนต์ถัดมาได้บอกว่า เมื่อฉันได้ดู blackpink ลิซ่าโดดเด่นที่สุดสำหรับฉัน เธอมีเสน่ห์อย่างเป็นธรรมชาติเกี่ยวกับตัวเธอ ที่จนถึงทุกวันนี้ฉันยังไม่สามารถอธิบายได้ ในคลิปนี้สายตาของฉันก็มองไปที่เธอโดยอัตโนมัติ และฉันก็ไม่รู้ตัวว่าฉันทำมัน และฉันก็พลาดดูหลายๆสิ่งของสมาชิกคนอื่นๆ เพราะฉันมัวแต่จ้องมองแต่ลิซ่านั่นไง ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์นี้ได้บอกว่า ฉันไม่เข้าใจว่าคนอื่นเกลียดเธอได้ยังไง จากคอมเมนต์นี้ก็มีคนเข้ามาตอบนะครับว่า ก็พวกเขาอิจฉาเธอไง คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า เธอกลายเป็นเด็กฝึกหัดชาวต่างชาติคนแรกของ YG หลังจากเอาชนะผู้คนได้ 4,000 คนในการออดิชั่น เธอผ่านทุกระดับด้วยเกรดที่ดี เธอได้เกรด A สำหรับทุกช่วง เธอได้รับการโจมตีจากความเกลียดชังทุกรูปแบบ แต่เธอก็ยังไม่ยอมแพ้ เธอเป็นแรงบันดาลใจให้วัยรุ่นหลายคน ให้ยึดติดมุ่งมั่นกับความฝัน และแรงจูงใจในการทำงานหนัก คอมเมนต์ถัดมาได้บอกว่า ว้าว ศิลปินที่ไม่ใช่เกาหลีคนแรกของ YG กลายเป็นหนึ่งในศิลปินที่ทำลายสถิติมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการเคป๊อป และตอนนี้เธอกำลังก้าวไปสู่ในระดับสากล เธอฉายแสงซูเปอร์สตาร์มาตลอด คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ลิซ่าน่ารักมาก กับสำเนียงภาษาอังกฤษของเธอ เธอไม่ค่อยมั่นใจมากนัก แต่ก็ยังพยายามพูด คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ภาษาอังกฤษของลิซ่าดีมาก และการออกเสียงของเธอก็น่ารักมาก สิ่งเดียวที่ราชินีของฉันต้องการก็คือ ต้องมั่นใจมากขึ้นในการพูด คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ลิซ่าเก่งภาษาอังกฤษจริงๆ ฉันอาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้เธอยังรู้ 4-5 ภาษา ตัวฉันเองพูดแค่ภาษาเดียวยังไม่ค่อยถูกด้วยซ้ำ เธอเหลือเชื่อมาก คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ฉันคิดว่าลิซ่าเก่งภาษาอังกฤษนะ แต่บางทีเธออาจจะขี้อายเกินไป และภาษาอังกฤษก็ไม่ใช่ภาษาบ้านเกิดของเธอ เธอแค่ขี้อาย ฉันคิดว่านะ Love you ลิซ่า คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ฉันคิดว่าลิซ่าเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ฉันสนใจ K-POP จากที่ไม่รู้เรื่องทั้งหมดเกี่ยวกับ K-POP เลย ตั้งแต่ฉันมารู้จัก blackpink และลิซ่าในฐานะสมาชิกของวง ดูฉันสิ ตอนนี้ฉันกลายเป็น Blink แล้ว และจากตรงนี้ไปจะเป็นคอมเมนต์ของชาวเกาหลีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเขาคิดเห็นกันอย่างไร ซึ่งชาวเกาหลีคนแรกคอมเมนต์ไว้ว่า ลิซ่าตัวจริงดูเหมือนจะมีทักษะทางภาษาที่ยอดเยี่ยม ตอนที่เธอยังเด็ก เธอไม่รู้จักภาษาเกาหลีเลย และมาที่เกาหลีในฐานะเด็กฝึก เธอพูดได้ทั้งภาษาไทย เกาหลี อังกฤษ และญี่ปุ่น เธอยอดเยี่ยมจริงๆ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า วิธีการสอนภาษาต่างประเทศของเกาหลีนั้นผิด ไม่ได้สอนการพูดและการฟังก่อน แต่เป็นการสอนการอ่านและการเขียนก่อน ในอดีตเกาหลีเก่งภาษาอังกฤษกว่านี้ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า พูดตามตรง ภาษาคือสิ่งที่คุณต้องทำ แต่ความพยายามนั้นยาก แต่ลิซ่าก็ไม่ละเลยที่จะพัฒนาตัวเอง คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ลิซ่าดูเหมือนจะสบายใจและคล่องกับการพูดภาษาเกาหลีมากกว่าภาษาอังกฤษนะในตอนนี้ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า มันวิเศษมากที่พูดภาษาเกาหลีได้ดีกว่าภาษาอังกฤษ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ฉันภูมิใจที่ลิซ่าเป็นศิลปินที่มาร้องเพลงเกาหลี ลิซ่า ขอให้มีสุขภาพที่ดีเสมอ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ลิซ่า เธอเป็นคนดีและน่าทึ่งมาก เธอเข้มแข็งและอดทน จนประสบความสำเร็จ คุณเป็นคนดีจริงๆ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ว่ากันว่าเสื้อผ้าและเครื่องประดับที่ลิซ่าใส่ขายหมดไวมาก เพราะได้รับความนิยมอย่างมากในฐานะ mentor ในรายการของจีน คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ลิซ่า คุณเป็นคนเกาหลีไปแล้ว คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ลิซ่าเป็นสมบัติของฉัน และเป็นอัญมณีแห่งเคป๊อป คอมเมนต์ถัดมาจะเป็นคอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ซึ่งได้เข้ามากล่าวไว้ว่า ลิซ่า รู้ว่าเธอเป็นคนไทย แต่เธอพูดภาษาอังกฤษได้ดี จนเธอคิดว่าภาษาอังกฤษเป็นภาษาบ้านเกิดของเธอเองโดยธรรมชาติ และนั่นคือความคิดเห็นของชาวต่างชาติ และชาวเกาหลีบางส่วนนะครับ ขอบคุณที่รับชม หากท่านถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ